เรื่องการสักยันต์เนี่ย หลายคนก็เคยอาจารย์เคยเล่าไปแล้วว่า สักยันต์เนี่ยบางครั้งบางคราวแล้วเนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะ สักยันต์ทางด้านเมตตาเสน่ห์แล้วให้เราเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียว แต่เราก็ต้องดูต้นสายต้นเหตุต้นสายปลายเหตุ ว่าการสักยันต์แล้วเนี่ย จะดีหรือไม่ดีต่อชีวิตของคนเราเนี่ยของพวกเรากันเองเนี่ยมาจากไหน นั่นคือเรื่องดวง วันเดือนปีเกิดและเวลา บางครั้งบางอาจารย์ก็ท่านใช้เรื่องเกี่ยวลายมือ บางอาจารย์ก็ใช้เลขเจ็ดตัว หรือทำนายวันเดือนปีเกิดเท่านั้น การทำนายเหล่านี้เนี่ย มันเป็นดาวแห่งการบอกเหตุว่า ชีวิตเราเนี่ย พระพรหมลิขิตขึ้นมาแล้วเนี่ยของตามดวงดาว อันนี้ว่าตามกฎแห่งกรรมก่อน ว่า ชีวิตมันจะเดินดีหรือไม่เดินดีมีอุปสรรคไม่มีอุปสรรคที่เกิดขึ้น แต่เมื่อเราแก้ที่ดวงแล้วเนี่ย ในเรื่องของดวงดาวที่ไม่ดี สำหรับอาจารย์มองว่าเป็นดาวที่ไม่ดีเช่นดาวเสาร์ดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวอังคารดาวมฤตยูพระราหูเป็นดาวร้ายพระเคราะห์ร้ายของตามโหราศาสตร์ แต่เมื่อเราแก้ในตามดวงดาวเรียบร้อยแล้วเนี่ย บางคนก็ต่างก็ถามว่าอาจารย์ จะลงยันอะไรที่ดีที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์แบ่งแยกยันเนี่ย เป็นสองสาย สายหนึ่งคือสายบู๊ สายหนึ่งคือสายบุญ สายบู๊ก็คือยันอะไรประเภทอะไรเช่นยันคงกระพันชาตรี ยันหนุมาน ยันหมูทองแดง ยันที่เกี่ยวกับการต่อสู้ ทั้งนั้น อันนั้นน่ะหรือบันยัน ตะกร้อ ใช่ไหม ยันพระคงกระพันเหล่านี้ ในสมัยอดีตแล้วเนี่ยยันเหล่านี้จะดัง เพราะอะไร เพราะหนึ่ง ไทยรบกับพม่า สงครามมีเกิดขึ้นยิงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้า แต่ละยันเหล่านี้ต้องมีว่านประกอบด้วย สมัยก่อนหมึกกับสวยมันไม่มีหรอก ใส่หมึกเข้มๆไม่มี ครูบาอาจารย์ก็จะต้องฝนด้วยนี่ อะไร หมึกดำของจีน หรือปากกาไอ้หมึกดำเนี่ยที่ฝนเขียนพู่กันจีน แล้วก็ผสมกับว่าน ใส่เข้าไปด้วย หมึกมันก็เลยจาง สีไม่เข้มไม่สวย สีไม่เข้มไม่สวยขึ้นมาปั๊บแต่เหนียวเพราะเขาผสมว่านคงกระพันชาตรี ให้เหนียวเกิดขึ้น แต่เมื่อคงกระพันแล้ว ก็เรียกว่าธาตุไฟ ธาตุไฟคือมหาอุด ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรื่องค้าขายเนี่ย จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเบิดยันสายบุญนะ อันนั้นสายบูนะ อันนี้สายบุญ ก็คือเกิดยันเกี่ยวกับเมตตาเสน่ห์ ยันเมตตาเสน่ห์ก็คือหงส์ จิ้งจก ช้าง สาลิกา ยันต่างๆที่เกี่ยวเสน่ห์ ดอกบัว เหล่านี้ เพราะนั้นอาจารย์คิดว่าการแบ่งยันอักขระคาถาคมในความคิดของอาจารย์เอง ในส่วนตัว ยันควรจะแบ่งเป็นสองประเภทสายบู๊และสายบุญ แต่ยุคเหตุการณ์ที่ร้อยกว่าปีที่ผ่านมา สายบู๊ มีผล แต่ยุคปัจจุบันนี้ห้าสิบปีหลัง สายบุญมีผลคือสายที่การทำมาหากินสายการมีเสน่ห์ทำให้เราเมตตา บางคนหลายคนยังเข้าใจความหมายผิดในเรื่องของยัน แต่ขอย้อนไปนิดหนึ่งว่าสายบุสายบุญสายบุญเนี่ย เขาใช้อะไรบ้าง น้ำมันว่านเสน่ห์น้ำมันเสน่ห์ เสน่ห์ในตัว อักขระบทเมตตาแล้วยังต้องมีว่านเกี่ยวกับเสน่ห์ เช่น ว่านสาวหลงว่านดอกทอง ว่านห้าร้อยนางใช่ไหม ว่านเสน่ห์ ทุกชนิดเอามารวมกัน ว่านทางด้านสายคงพันก็ว่าส่วนหนึ่ง แต่นี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบ ของหลักต่างๆที่สุดเกิดขึ้น ว่านแต่ละว่าน มันก็เหมือนหลักเคมีที่เราเคยเรียนมาหนังสือ ว่ามีกรดมีด่างมีเกลือ ก็ต้องมาเทสอีกว่า ว่านอันเนี้ยคงกระพันว่านเมตตากับว่านเมตตาชนิดที่เข้ากันได้ไหม หลายคนยังเข้าใจผิดอีกว่าว่านร้อยแปดเนี่ยเอามารวมหมดเลยถือว่าใช้ได้ สำหรับตัวอาจารย์แล้วเนี่ยมองว่า ว่านร้อยแปดชนิด ในตามหลักเคมี ก็ยังมีสูตรแตกต่างกันอีก เพราะว่านบางชนิดเปรี้ยว บางชนิดหวาน บางชนิดว่านบางชนิดขม คุณสมบัติของว่านก็เหมือนกับ หลักของเคมีนั่นเองที่อาจารย์เรียนมา ก็คือ ถ้าเปิดว่านเสน่ห์ถ้าเปิดสายเปรี้ยวก็คือสาย นั้นเลยโดยตรง สายหวานก็หวานเลยสายขมก็ขมเลยสายเผ็ดก็เผ็ดเลยเราควรจะแยกงี้ เพราะปฏิกิริยาทางเคมีทำให้เป็นกลาง คุณสมบัติของว่านก็จะเสื่อมไปด้วย เพราะว่านมีฤทธิ์และเดชในตัวเอง เมื่อเรากิน กับข้าว ใส่พริก ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส ใส่เกลืออะไรที่จะโดดเด่น มันก็จะถ้าบอกว่าเราลงมุกหมดเลยแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรโดดเด่น ความเป็นกลางเกิดขึ้น เมื่อความเป็นกลางเกิดขึ้นตามหลักของเคมีที่จะเรียนมา ก็หมายความว่า พลังของว่านไม่เกิดขึ้น มันก็อาจารย์ก็จะแยกออกไปต่างหาก ในสายนี้ ทำไมอาจารย์ถึงว่านเป็นขวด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 แยกออกไปเพราะอาจารย์กลัวว่า พลังของว่านย่อมแตกต่างกัน แต่ถ้าบอกว่าถามว่าสักยันต์อะไรดี สักยันต์พุทธคุณดีที่สุด เป็นสายกลาง เช่น ยันมงคลโสรส ยันพุทธคุณ อืม นะ ยันชดา <coughs> ยันพระเจ้าสิบหกพระองค์ ยันเมตตาใหญ่ปิโย ยันเมตตาสุกิติมา ยันเหล่านี้สายเมตตาหมด กลุ่มนี้ถ้าสายเมตตายันพุทธคุณ โดยหลักแล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์สมัยก่อน ท่านอาจจะใช้ดอกไม้ ในของบวงสรวงเข้ามาประกอบ พิธีกรรมบวงสรวงต่างๆยันพุทธคุณดอกไม้ดอกมะลิ แห้งตากให้แห้งที่ถวายพระพุทธบูชาสวดมนต์ตามโบสถ์ตามวัดต่างๆเก็บมาแล้วบดเป็นผงแล้วมาเคี่ยวกับน้ำมันน้ำมันว่าน และน้ำมันว่านเนี่ยผสมกันหมึก เอาว่านผสมกับหมึกในน้ำ เพราะนั้นยันต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะเกิดเป็นพุทธคุณ ในตัวเอง หลายคน ที่มาหาอาจารย์ อยากสักมากที่สุดเลยหนุ่มๆหนุมาน สำหรับความคิดเห็นของอาจารย์แล้วหนุมาน คือทหารเอกของพระราม ตามพงศาวดารแล้วเนี่ยหนุมานเนี่ย มาช่วยพระรามในการรบทัพจับศึก มาช่วยรับทบจับศึกแล้วเนี่ย พระรามตอนนั้นศึก ถูกเป็นกษัตริย์แล้วก็มาเป็นฤาษี เมื่อมาเป็นฤาษีแล้วเนี่ย ท่านย่อมไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่เมื่อทศกัณฐ์ต้องมีปัญหากับพระรามในเรื่องของนางสีดา คนที่จะมาช่วย พระรามก็คือพวกหนุมานคือพวกลิง ลิงเนี่ย กินข้าวไหม ไม่ต้องกิน กินผลไม้ตามป่าตามเขา เพราะฉะนั้นการรบทัพจับศึกพระพลลิง กับพระพลคนย่อมแตกต่างกัน ถ้าเผื่อพระรามมีพระ กำลังพลเป็นคน ก็ต้องหาข้าว เสบียงอาหารต่างๆแต่ถ้าพระรามมี กำลังพลเป็นลิง ข้าวต้องหาไหม เพราะสมัยก่อนอดีตแล้วมีแต่ป่า นู่น หากินผลไม้ตามป่า เมื่อทหารหรือหนุมานหรือลิงพลพลพลทหารลิงรบทับกับยักษ์เป็นเวลาแรมปี พระรามไม่ต้องมี งบประมาณ เสบียงอาหาร ต่างๆที่เกิดขึ้น รบชนะหรือแพ้ ก็กิน กินผลไม้ในป่าแทน ง่ายดิ ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองปลูกซื้อข้าวไปหาข้าวหาปลาให้กับทหารที่เป็นคน นี่คือกุศโลบาย ที่พระราม ได้รับจากพรจากเทวดาทั้งหลาย เมื่อหนุมาน รบทัพจับศึก ชนะทีไรในประวัติรามเกียรติ์ ก็ไม่เคยที่ในประวัติว่าพระรามจะให้รางวัลอะไรมากมาย นอกจากเออทำดี เพราะหนุมานอาสา ช่วยพระรามด้วย ตามคำสัตย์ของเทวดาทั้งหลาย ของพระศิวะ ให้มาช่วย รบจะไรทำผลงานดีเท่าไหร่ ตัวเองก็ เออเองทำดี พอทำดีแล้ว ใช่ไหม ก็ไปกินผลไม้ไปในป่ามี มีได้อย่างเดียวถ้าเป็นในหนังสือประวัตินั้นก็ดีได้เมีย ขนาดได้เมียเนี่ย ถามว่ามีความสุขไหม ก็ไม่มีความสุขในประวัติเนื้อเรื่องถ้าเราตีให้แตก เพราะทหารรบจากเมืองนี้ ไปเมืองนี้ใช้เวลากี่วันรบอยู่เมืองนี้รบสักเดือนหนึ่ง ได้เมียคนหนึ่งอ่ะสมมุติ พอเดินพอเดินต่อไปก็ต้องถูกย้ายละซับก็ต้องทิ้งเมียเพราะตามเจ้านายไป รบเมืองนี้อาจจะได้แฟน ก็ทิ้งเมียอีกละเพราะอะไรอยู่จีบสาวได้หน่อยนึง ตามภาษาผู้ชายทหาร นะ ความเหงาก็ได้อะว่าง่ายๆ แล้วก็ต้องย้ายเมืองอีกแล้วรบชนะ เป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งทุกคราวไป เพราะฉะนั้นการรบสิบที่ ก็เคยก็คือไม่ได้อยู่ครอบครอบครัวสิบที่ ก็เหมือนการจากลูกจากเมียแล้วจากครอบครัวเป็นหลัก เพราะการทำงานในภาระหน้าที่ของความเป็นทหารเอกของพระราม เพราะฉะนั้นคนที่สักหนุมานแล้วเนี่ย เราก็จะมามองว่า จิตวิญญาณใดที่เราสักย่อมก่อเกิดแบบนั้นขึ้นมา ก็คือทหาร มีหน้าที่รบทัพจับศึก นะอยู่กับครอบครัวไหม ไม่ได้อยู่ มีเมียเยอะไหมเยอะแต่ก็ไม่มีความสุขขนาดลูกตัวเองมัจฉานุรบกันยังจำไม่ได้เลยว่านี่เป็นลูกตัวเอง ฉะนั้นการที่สักหนุมานก็คือมีหน้าที่ก็เป็นทหาร เป็นฝ่ายรบ เราอาจจะเป็นลูกผู้ชายผู้ชายหลายคนบอกอืม หนุมานคือสิ่งคือ บุรุษที่เก่งกล้ามีความสามารถ แต่ เก่งกล้ามีความสามารถการทำงานรวดเร็ว แต่ความเหนื่อยยาก การรับใช้ประเทศชาติ การรับใช้เจ้านาย
รถมันขวางอะไรหรือเปล่า
ปัญหาก็เกิดขึ้น ว่าความสุขในครอบครัวมีไหม เงินทองมีไหม การกินอยู่ได้อยู่กับสภาพปกติเรียบๆไม่หวือหวาขึ้นไป ลายยันต์หนุมานอาจารย์ถือว่าเป็นลายยันต์ที่ ใช้ในเรื่องของการทำงานรวดเร็ว ว่องไว คล่องแคล่วประสบความสำเร็จ แต่ เงินน้อย ครอบครัวมีความสุขน้อย แต่มีเมียเยอะเกินตัว ทำให้ลักษณะคือพวกไง ลำบากนิดนึงในเรื่องส่วนครอบครัว อาจารย์มองจากจุดนั้น จึงบางครั้งลูกศิษย์แล้วที่มาสักอาจารย์แล้วจะทำเอาไปทำอะไร จะไปรบกับเขาเหรอเราเป็นทหารหรือเปล่า มันเคยมีคำกล่าวนะสมัยโบราณ เป็นเมียทหารต้องนับขวด เป็นเมียตำรวจต้องนับแบงค์ เพราะทหารท่านทำตามหน้าที่ ปกป้องประเทศชาติ แต่เป็นเมียตำรวจรับแบงค์นี้อาจารย์ก็ไม่รู้เกิดขึ้นเพราะอะไร อาจจะเพราะว่าเป็นเมียตำรวจนั่งนับแบงค์อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ในจุดไหน อันนี้ต้องไปวิเคราะห์กันเอง อาจารย์ถึงไปเน้นทางด้านเมตตา ด้านเสน่ห์ เมตตาเสน่ห์เราใช้ว่านอะไรอะว่านเมตตาเสน่ห์ จะว่านดอกทองว่านคงรักว่านจงรัก เอาสิ่งที่มันรัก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 ตลอดเวลา ว่านเศรษฐี อย่างเงี้ย พวกเหล่านี้แล้วเนี่ย เกี่ยวกับความรักเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดของมนุษย์ เมื่อเราให้ความรักคนอื่นความรักคนนั้นก็จะต้องตอบกลับมา ความรักแบบนี้พุทธองค์ยังให้ความรักเลย ความรัก ความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้รับความเมตตา เขาจะตอบคืนเรามา ถ้าเราเล่นวาสเน่ห์ว่างความรัก ผลกลับจะกลับคืนเราเองเงินทองก็ไหลมาเทมา ครอบครัวก็มีความสุขถ้าเรื่องเกี่ยวกับความรักเล่นเสน่ห์แห่งความรักดีกว่า